สวัสดีครับพบกับพวกเราด้วยครับผมมิสเตอร์ปิงครับ
สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์เกตครับ
กับช่วงมอง
ดอง
เกมนะครับ
อ่า
กับกติกาง่ายๆนะฮะที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับเป็นเกมเกี่ยวกับผจญภัยวิบากนะครับเข้าสู่ช่วงของเราดีกว่านะครับมีอยู่หกด่านด้วยกันนะครับด่านแรกเลยถ้าจะมีการปั่นจิ้งหรีดนะครับในช่วงตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วน
ครับผม อ่าถูกต้องครับ อ่าถูกต้องครับทั้งหมดหกด่านเลยฮะป่านนะครับ อ่าปั่นกี่รอบครับคุณปิงครับ
อะไรนะฮะ
ปั่นกี่รอบฮะ
ปั่นสักร้อยรอบดีกว่านะครับหนึ่งร้อยรอบนะครับ
อ่าหลายรอบ ไม่ใช่แล้วครับ
แล้วกี่รอบดีครับ
สิบรอบครับผมอ่าแล้วก็มาถึงนี่แต่นี้ครับ
สิบรอบนะฮะ แล้วก็ด่านสองนะครับเดี๋ยวสตาร์ทสตาร์ท
ตามไป
มาสตาร์ทมาจะรอดมานะครับรอดรอดนะ
มานี้นะ รอดไปก่อน
รอดหงายอย่างนี้ครับ
อย่างนี้ฮะ
เอารอดหงายเอาคร่าวๆแล้วกันนะครับผ่านไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีในส่วนตรงนี้จะมี
ประมาณนี้นะครับ อ่าผ่านไปนะฮะ อ่า
สตาฟคอยมัดตรงมัดเชือกตรงเท้านะครับเป็นสามขานะครับ
อ่าคู่กันคู่กันอย่างนี้
มัดคู่กันนะฮะแล้วก็เดินไปตรงนี้เลยครับ
อ่า เรามาถึงในด่านนี้ครับด่านที่สาม
ใช่แล้วนะฮะจะมีการ มอดเข้ามาแล้วก็เดิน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 เป็นสามขานะครับแล้วเข้ามาในส่วนตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นการเป่าเป่าเพื่อให้เห็นเหรียญนะครับแล้วก็คาบเหรียญไปนะครับก็จะเป็นตรงขนมไพ่นะฮะจะเอาเหรียญมาคาบไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็โยนทิ้งไปแล้วก็กินขนมไพ่ไพ่นะครับไพ่เฮ้ยไพ่
อ่าเป่าแป้งแล้วครับ อ่านี่ครับเปิดเปิดให้ดูนี่ฮะนี่ครับ อ่า ไพ่นั่นเอง ไพ่ถูกแล้วครับถูกแล้ว
เอาไพ่ถูกแล้ว
อ่าต่อเลยครับต่อต่อ
แล้วก็มาในส่วนจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นคนหนึ่งกินน้ำโค้กนะครับส่วนอีกหนึ่งคนต้องเอามือจุ่มไปนะฮะ
จุ่มลงไปกินให้หมด
จะดื่มจะดื่มได้ก็ต่อเมื่อมือจุ่มลง่ไปนะครับแล้วก็ต้องดื่มให้หมดนะครับ
อาใช่ครับ ถูกต้อง
เฮ้ยกินก่อนเลยวะ
ไม่ได้ไม่ได้ให้ผู้เข้าแข่งขันครับครับ
เอาไม่ได้นะครับแล้วก็ในส่วนนี้
มาจุดสุดท้ายครับ
ก็วิ่งแย่งธงกันนะครับ
อ่าเส้นชัยเส้นชัย
ใครที่ได้ธงไปก็เป็นฝ่ายชนะส่วนผู้แพ้ก็จะมีบทลงโทษนะครับบทลงโทษก็คือ
เอ ออย่างนี้ครับถึงจะชนะครับถูกต้องอ่า
เออเอาอย่างนี้แล้วกัน บทลงโทษก็จะมี ตอนหลังครับเราจะเฉลยกันว่าบทลงโทษคืออะไรครับ แนะนำถึงกติกาไปแล้วนะครับช่วงนี้แนะนำผู้เข้าแข่งขันมันกว่าคุณเกสซี่
อ่าได้ ถูกต้อง
กับทีมของผมก่อนเลยแล้วกัน
อ่าเชิญเลยครับคุณปิง
ทีมสีแดงนะครับก็คือคุณตามนะครับแล้วก็คุณนกนะครับจะมาเข้าร่วมแข่งขันในวันนี้ด้วยวันนี้มีความมั่นใจมากแค่ไหนครับ
ครับผม ครับผม
สุดๆอะเต็มร้อยอะ
เต็มร้อย
สุดๆอะ
คุณนกคุณนกคุณนก
ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
ไม่ค่อยมั่นใจหรือคิดว่าจะชนะหรือเปล่า
สู้ๆดิสู้
ชนะดิ
ชนะชนะดินะครับและทีมคุณเกสซี่มีอะไรบ้าง
สู้ ชนะชนะ อ่าทีมผมไม่ไม่แพ้ทีมคุณแน่นอนนี่มีหนุ่มสวยสาวหล่อเอ้าไม่ใช่ครับหนุ่มหล่อสาวสวยอ่ะเรามาถามเขาเลยก่อนมีความมั่นใจมากแค่ไหนคุณซอครับ
ไม่แน่ใจครับ
อ้าวทำไมล่ะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาพูดเขาพูดอะไรนะ
เตรียมตัวมาน้อยครับ
เขาบอกไม่แน่ใจครับผมเขาพูดเบาเขาเจ็บเบา
ไม่แน่ใจอ๋อ อ๋อ
อ่ะมาคุณใหม่เลยก็ได้ครับมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนที่จะฟาดฟันกับทีมนู้น
ต้องมั่นใจถึงจะชนะ
อ่าถูกต้องเอาเฮ้รวมพลัง เอ้ย
มาว่าแล้วมาแข่งกันเลยดีกว่า
อ่า
มา
มา
เดี๋ยวเราจะเริ่มการแข่งขันกันแล้วนะครับ one two three หนึ่ง นับกันเอาเองนะ สอง สาม
โอ้ยยายมาแล้วกูว่า
มาเชียร์มาเชียร์ครับมาเชียร์ครับ
เร็วดิ
มาแล้ว
เร็ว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 
มาดิ
ไปเลยเลยโอ้
เออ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  เออ จับจับมือจับมือกันจับมือกัน จะได้ไม่ล้ม อย่าเหยียบเชือกอย่าเหยียบเชือกอย่าเหยียบเชือก อย่าเหยียบเชือก เอาใครถึงไกลๆตัดก่อนแล้วทีมนู้นเสียเปรียบนะครับ เร็ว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 
เราจะแซงโค้งสุดท้ายนะครับ
เอาเอาเอาเปล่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 า เดี๋ยวจับนู้นเดี๋ยวจับนู้น ครับเหรียญมาครับเหรียญมาครับเหรียญมาทิ้งไว้ ทิ้งตัดทิ้งเลยกินขนมให้กินขนมให้ ตึงเออตึงเออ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  เดี๋ยวเออ กินเร็ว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 ทีมนู้นจะหมดแล้วทีมนู้นจะหมดแล้วเร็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 ว เออ เออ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  ประมาณ แป๊บซี่รออยู่ข้างหน้านะครับ กินหกอ่ะเก็บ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  เร็ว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 ทีมนู้นมาแล้วใครหมดแล้วไปแป๊บซี่ก่อนเลยเออเออ ไปเลยเออไปเลยเร็ว เร็ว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  เออเออ จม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 ให้ลึกลึกลึกลงไปเออให้มิดข้อ เอาเร็ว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  จมจมจมมิดข้อเลย เออเอาเออเอออย่าขี้โกงนะครับ เอาเร็ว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  เร็วเร็ว ธงอยู่ข้างหน้าแล้วธงอยู่ข้างหน้าธงอยู่ข้างหน้า ไม่สลับนกกินบ้างอะ ทีมนู้นจะหมดแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่ยุบเลย
ไม่ไหวอ่ะจะอ้วกเลยอ่ะ
ขี้โกงขี้โกง ขี้โกง ขี้โกงขี้โกง
ไม่ไหวอ่ะมันจะอ้วกอ่ะ
การแข่งขันก็ได้จบลงไปแล้วนะครับช่วงนี้มาเข้าสู่ช่วงบทลงโทษกันดีกว่านะครับไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ลงโทษนั่นเอง ตายแล้ว
นี่เลยนะฮะแต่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 ผู้แพ้จะต้องโดนบทลงโดนบทลงโทษแบบนี้นะครับ โดนทำโทษแพ้ชนะนะครับ
I'm sick of feeling. Is there nothing you can say? Take this all away. I'm suffocating. Tell me what the fuck is wrong with me?
คือบทลงโทษของผู้แพ้นะครับจะต้องโดนบทลงโทษแบบนี้นะครับ
ผู้แพ้ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ
แล้วก็ผู้ชนะก็เป็นจะมีของรางวัลนะครับของรางวัลมาแล้วนะฮะ
อ่ามายืนข้างหน้าเลยมาเลยครับมายืนข้างหน้าเลย
ของรางวัลจากผู้ชนะครับเป็นกระเป๋าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับส่งตรงมาจากดีมดีมโปรเฟชชั่นอลจากเมืองของอ่ายูโคสโกนะครับรับไปเลยนะครับผู้ชนะ
จากทางรายการของเรานะ อ่าถูกต้อง ถูกเขา เราจะมอบให้กับผู้ชนะของเรานะผมมาเลย
ช่วงนี้ก็หมดรายการเวลาของมองดองเกมแล้วก็บีซีพาซ่าแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีคร
มองเกมของเราแล้ว ครับผม สวัสัดีครับ
บ บ๊ายบาย
เงี้ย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 
เย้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 